ນ້ຳປາແດກຕອນລາວແທ້ ແຊບ ສະອາດ ຄູ່ຄົວຄົນລາວ.
งามคือกันเลย ดีใจวะดีใจวะ อ่ะหนึ่งสอง กี่
ทิวทัศน์งามตายามเมื่อได้มาเมืองเฟืองเป็นแดนที่ลือกระเดื่องสามหมื่นตูเฟืองพาโทนอคำ ได้
เด้อพี่น้องมาท่องเที่ยวหาด้ผาตึ้ง
มาเห็นแล ว เหมือนมีแนวสะกดใจนำ
อ่าผาตึ้ง
คิดฮอดเมืองเฟืองอำลำ
น้ำลีกเด้อนี่เราเห็นนี่เป็นน้ำลีก
คิดนำบ่จางห่างหายงามแท้นากลางสาวปากห่างน้องเป็ดนาแสงคิดฮอดทุกเศร้าทุกแลงสาวโคนใสอ้ายยังห่วงหา นาพึ่งโพนพรสะอ่อนแท้น้องควันตา นาแข่งนามนสมสาอยากจะมาเป็นเคยแม่
งามบ่ลุง เขามักเลยนี่ อยู่นี่นะ น้ำมันก็ตื้นแน่นะ
นา สาวโพนแยงอย่าแพงลายเด้
อ่าตอนนี้พามาเที่ยวอยู่ผาตึงแล้ว
อข้า
พี่น้องอยู่ต่างประเทศเฮามาเด้อไปอย่ามาเที่ยวสิพาได้เป็นไกด์นำเที่ยว
ดอง หน้าหลังไม้ปองหน้าขอบบ่เคยลืมลา
<laughs> เบิ่งวิวทิวทัศน์ ถือว่างามหลาย
คนแบ่งนา
ฟ้าติดตาม
ทุน มีบุญคงได้กลับมาน้องงามเหมือนเทพเทวาได้พบสบตาบ่อยากจากนี้ เมืองเฟืองนี้เอ่ยข้าบ่อยากเอ่ยคำลาไปแล้วจะหวนคืนมาจงรอท่าเถิดน้องสามายนำให้ผู้เพียงบุญกินเจียงพบกันขวัญใจ หากน้องบ่เคยลืมไหลขอฝากใจไว้ที่ เมืองเฟือง สาวโพนแยงอย่าแพงลายเด้อข้าดองหน้าหลังไม้ปองหน้าขอบบอกเคยลืมลา โพนแบงนาทุนมีบุญคงได้กลับมาน้องงามเหมือนเทพเทวาได้พบสบตาบ่อยากจากนี้
ที่นี่ก็ มีกระตูบ
เมืองเฟืองนี้เอ
แล้วก็มีเต็นท์ใครอยากน่อนเต็นท์ก็นอนได้
ย ข้าบ่อยากเอ่ยคำลาไปแล้วจะหวคืนมา
เหมาะสม
จงรอท่า
โอ้คักๆอยู่นี่นะ
เถิดน้องสามไว้ นำให้ผู้เพียงบุญกินเจียงพบกันขวัญใจ หากน้องบ่เคยลืมไลขอฝากใจไว้ที่ เมืองเฟือง
โอ้ยจะแม่นงามพี่น้องเอ้ยงามแท้งามว่า อันนี้แหละธรรมศาสตร์บ้านเฮานะ จงอนุรักษ์รักษาเลยเด้อปกปักรักษาช่วยกันเศษขี้หยอกขี้ยาจะสิทิ่มสะทิ่มทรายเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่มีเครื่องให้เปลี่ยนนะลงรถ แม่นางอยู่หันเด้ออย่ามาเด้อ
ถ้ากันแป้งงามได้เกิดตรงนี้แบบนี้ ดู
ธรรมศาสตร์แท้ แบบนี้อายุก็สิยืนเนาะ
ทิวทัศน์งามตายามเมื่อได้มาเมืองเฟือง เป็นแดนที่ลือกระเดื่อง
นี่นี่มันเป็นผาแบบวังเวียงเลยเด้เห็นบ่
สร้างตูเฟืองพาทอนอคำ
เป็นผาแบบเด้ ซ้อนกันเลย งาม
ได้
งาม
มาเห็นแล้ว เหมือนมีแนวสะกดใจนำ คิดฮอดเมืองเฟืองอำลำ
วัดมันก็งามอยู่วัด
คิดนำ บ่จางห่างหาย งามแท้หน้ากลาง สาวปากหางน้องเป็ดนาแสง คิดฮอดทุกเศร้าทุกแลง สาวโคนใสเอ้ยยังห่วงหา นาพึ่งโพดพรสะอ่อนแท้น้องควันตา หน้าแข้งหน้ามนสมสา อยากจะมาเป็นเคยแม่ นาง สาวโพนแยงอย่าแพงลายเด้อข้าดองหน้าหลังไม้บองหน้าขอบ่เคยลืมลา คนแบ่งนาทุนมีบุญคงได้กลับมา น้องงามเหมือนเทพเทวา ได้พบสบตาบ่อยากจากนี
รถก็สร้างฮอดละ
้ เมืองเฟืองนี้เอ่ยข้าบ่อยากเอ่ยคำลา
ฮอดแล้วบัดนี้นะ
ไปแล้วจะหวนคืนมา
นี่
จงรอท่า
เพิ่นว่าบุญฮอดจั่งค่อยเห็นเพิ่นว่า
เถิดน้องสามาย นำให้ผู้เพียง
หลายเดะ
บุญกินเจียงพบกันขวัญใจ หากน้องบ่เคยลืมไหล
บุญ
ขอฝากใจไว้ที่เมืองเฟือง
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແອດມິນດ້ວຍການກົດ Subscribe.